อยู่ยุงกัดไหมนะเปิดไฟทั่ว ยุงกัดเลยน่ะ เอาขันมาเลย ขันมันน่ะ
พาน้ำ
ขาน้ำไหมเอามาให้กินหนึ่งน้ำน่ะ
กิน กินข้าวก่อนดิ เออคุยกันบอกยัง
ยัง ทำก่อนแล้วทำแล้วก็กินข้าว
อะไร เสียไหมเสียไหม
แกง ไม่เสียหรอกใส่ใส่ถ้วยไหม ใส่ถ้วยไหม
จะทำอะไรกิน ว่าจะมีเตรียมไว้ไม่ถึงใส่
พอเอาจะ
เตรียมถ้วยเตรียมอะไรไว้เถอะเวลานั้นก็ถึงใส่ ไม่ปอกกล้วยให้
ปอกกล้วยใส่ กล้วยใส่
ที่ใส่แล้ว
ฮะ
เออที่
เดี๋ยวที่เรา
พอไม่สำเร็จ
ปอกกล้วยปอกปอกปอกกล้วยสิ
กะทินะสำนีนะพอไหม
พอ
ก็มาหมดอะไรเลยเอามาทำไม
ชุบไป
กำมังไปไหนหมดกำมัง
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้นี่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 
พอ
ใส่ดัน
ถ้วยน้อยนะ
ปอกกล้วยใส่นี่ ปอกเลย
ไม่พอแล้ว
เอ้ยดันเถอะอย่าดัน ปอกใส่เลยฉันจะ นั่น
อืม
น้ำเหนียวตัว มันเด้งนะ
อืม โอ้ยแข็งโป๊กเลย น้ำยังร้อน
เทปมานี่ปะไร
อ้าวคนอยากอยู่นี่นะยายเกียรติ
หรือว่าไม่เห็นลุงเลยไง
ใส่ไว้ ใส่ไว้นี่ดิ น้ำร้อนไหมไม่ใช่ไม่ร้อน
มันเหมือนไม่เกลือ มันเด้งไม่กิน ตกไหม
กินหมด <coughs> ชั่วโมง จมน้ำมัน นั่นไง จมน้ำกินไม่ได้ไง
อะไร
ไม่ได้ชิมดู เพื่อถึงจมน้ำ
กล้วย
กล้วยกล้วยจมน้ำ
จมมันจมนานแล้วเนี่ยแม่
ยักเป็นยังไงไม่ได้ชิมดู หอยไว้นั่นดิ เด็กรอเขามากิน นกไอ้นั่นนะนกนั่นมาบ่อย นกกอด นกกอดก็มากิน หอยไว้
มืดไหมล่ะคิด มาก
โอ้ยมันเป็นนั่นเลยเหรอ
มืดไหม
หมอนี่พอใส่ไหมเนี่ย
โบยมันจะเอาหมดหรอ
จักแล้ว
จะเอาหมดหรอ
ยังไงก็ต้องปอกหมดแหละ
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่มากหรอกเดี๋ยว ก็
หมดเลยนี่
เดี๋ยวไม่มากดอก
เอาหมดหรอวะ
มันจะเต็ม
อันนี้มา
มันจะเต็มหม้อ
ก็นั่นแหละเต็มหม้อนี่ อืมคิดว่าไม่มา เหมือนฝนตกตา ฝนตกว่ะ
ตกก็ดึกๆเลย ทุ่มสองทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่ม แรงหรอวะ ตกกับสายๆขึ้นไป มันตกกลางคืน หนึ่งโมงขึ้นไปก็ได้กินก็ เกิน เกินก็ได้
หลงมาแล้ว บอกว่าเคยมากินเช้า
แต่เช้าก็ผ่านที่เราแหละ อืม ทำไงล่ะ ฝนมันตกว่ะ ว่า
วิชานี้วิชานี้มายังไม่เสร็จเลย
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
มันจริงไหมไหนดู
หมดแล้ว
ถ้าเห็นหนึ่งไปหนึ่งโดนทุบกันอ่ะ
ไม่มีดอก
ไหน เออเอามาเออนั่นน่ะผ่าชิดมือนั่นแหละ สีนี่ก็เช็ดมือค่ะ
เฉยโอ้ กินเลย กินเลย
มันมากตาย เหนียวนึบเลย
เสียงเป๊ะ
เหนียวนึบเลยโอ้ ตักมันหน่อยตาย ฮะ ตักมันตักมาเลย
เก่งเก่ง
เอาไว้ไม่ตาย
ทำมากนะ พอ
มาก มากปวดหัว ตายยกยกนี่ออกมาไว้ทางนอกฝั่งนู้น ยกอันนี้ไปนี่ ยกไปเลย บอก
เออตักเลยตักเลย
ตักแม่ใส่เลยใส่จะชามเลยนี่ชอบไปกินข้าว ตักเลยตักเลย ปูดไม่ชิม
นั่น
ตักไหมอ่ะ คือยาก
มันเด้ง ร้อน กันกิน ยัง
ล้างลงเอง ล้าง เลือดเลยนี่ ลูกรักอันนี้
ไหนทัพพีไหนไหน
น่ะทีอะไรนั่นน่ะไปไหนล่ะ พูดเขายัง
คนคนแล้ว
ลงตะหลิวสักทีเนี่ยไม่มีมีทีเดียวใช่ไหม
มันก็ตะหลิวดิ
ฮะ
มันก็ตะหลิวดิ
หลิวก็เอามา ได้ กินเลยทีนี้ กินเลยกินเลย
สามชามมีแต่เกียงเลย
กินตัวนึง หนูกินไอ้ไอ้บดปักนี่ไม่ลูก บดกล้วย ยายทำอร่อย หมดไหม
ใช่
แล้วกินกินไปเดี๋ยวมันก็หมด
ลอง นี่
ชี้นิ้วหัวเลย ช้ำ กินบดกินได้ตักผัก เยอะๆ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีอ้อหลอ แซ่บมากเลยบอก หนูตักกันบดก้อยไปกินลูก
ร้อน
หืม
ร้อน
ไม่ใช่ร้อนเหรอ หืม
อืมกิน
ยังวันนี้
อืม
กินยัง ไปหมดยัง ตาตาหมดยัง
อืม
ฮะ
อืม กินเขากินข้าวเซเว่น
ทุกอย่างเลยค่ะ อืมร้อน
ร้อน
ร้อน
กินข้าวแล้วกะ ของหวานต่อทีนี้
หนูยุงกัดไม่รู้ เย็น ไหนเย็นน้ำมัน
อืม เอาไหม
มาอืม เดี๋ยวค่ะ
อืม
เรียกร้านกิน